สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับอัพอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวเรื่องเกม Thunder Strike นะครับ นี่นะครับจะมารีวิวอันใหม่ก็คือ แบบใหม่ เลเวล Hard ของด่านกิจการพวกยางมาหมดแล้ว นี่ไงผมจะเปิดให้เราดู อันนี้ก็คือเลขหายากใหญ่ครับ อธิบายก็คือเลขหายากที่สามารถขายได้ในราคา 2,750 เหรียญนะครับที่ผมยังเล่นไม่ได้เดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ส่วนนี้ Super Comic Build เป็นผลผลิตจากวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ห้องเพชรปี 28,800 หน่วยสำหรับการเสริมพลัง อันนี้ก็คืออุปกรณ์ระดับ 5 ดาวครับ อัปเกรดของ 5 ดาว ครับ มาดูแบบ PVP กันบ้างดีกว่า ที่ก่อนเลยนะครับ ผมเพจผมชนะครับ นี่ครับรางวัลกิจกรรมอันใหม่นะครับซึ่งผมเป็น VIP ไม่ได้เพราะผมไม่อยากซื้อเพชรครับมันเปลืองตังค์เกิน ก็เลยดูให้ดูกันนะครับ เนี่ยครับถ้าล็อกอินด้วยเวลากิจกรรมจะรับพวกนี้เหรอครับ ดูกันนะครับ ก็จะเหมือนวงล้อนำโชค เหมือนวงล้อนำโชค แบบว่าพวกนี้มันจะได้รางวัลครับ ใช้เพชรรางวัลใช้เพชรก็จะได้แบบนี้ครับ นี่ครับรางวัลการใช้พลังงาน มี PVP นักบินนะครับ ส่วนผลงานตอนนี้ผมได้มาหมดแล้ว ที่ผมก็ดูนี่คือบัตรเคลียร์นะครับ สามารถเคลียร์ในด่านที่ จะเรียกว่าไงเดียวด่านให้เราเล่นผ่านไปแล้วครับ แต่ว่า เราต้องเสียพลังงานด้วย นี่แหละครับจบ